ยัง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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเก็บไว้กูใช้ก่อนนะกระโถน
นี่น่ารักมากนะ วันนี้อย่างแรกเลยก่อนเริ่มผมขอบคุณก่อน
จ้าสาธุ
ผมขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆนะผมได้ดูคลิปอาจารย์เบียร์หลายคลิปมาก
อ่า อ๋อ
ขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้ผม
สาธุยินดียินดี
เรา เราคาดกันไม่มีโอกาสได้นั่งคุยกันนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้คุยกันนาน
ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
ยินดีคุณปุ๊ปิยมาศฝากมาด้วยเขาฝากมาว่าให้กำลังใจคุณกันว่าทำดีแล้วทำต่อไปเขาเป็นกำลังใจอยู่เขาฝากมาบอก
อ๋อเหรอ ผมผมผมคนเรามันจะเห็นกันเวลานี้จริงๆนะเราก็จะเห็นคนที่เขาอยากจะบวกเรากับเห็นคนที่เขาออกมาเป็นพลังบวกให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังบวกผม เห็นคลิปหลายคลิปผมพยายามไล่ดูหลายทุกคลิปเลยผมถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ไม่กลัวไม่กลัวรถทัวร์ไปจอดมามามาทางผมเนี่ย
โอ้โหมา มาประจำอะนะทัวร์ลงบ้านอาจารย์นะ
<laughs>
<laughs> ลงเป็นเรื่องปกติ
เออ
ไม่เราเห็นคนทำประโยชน์เนาะเราก็อยากจะให้กำลังใจและอยากให้คนเข้าใจว่าถ้าคนทำผิดมันก็แยกออกไปว่าคนทำผิดคนทำผิดก็ทำประโยชน์ได้แต่เราต้องแยกประโยชน์กับผิดมันคนละเรื่องเพราะนั้นมันต้องแยกแยะไปถ้าถูกด้วยทำดีด้วยทำประโยชน์ด้วยมันย่อมเกิดประโยชน์สำคัญกับประเทศชาติบ้านเมืองอยู่แล้วอย่างคุณกันอย่างอาจารย์ก็บอกว่าถ้าคุณกันผิดก็แยกกันไปตามผิดเรื่องผิดก็ขึ้นกระเดินดำเนินคดีตามกฎหมายไปแต่ส่วนที่เขาทำประโยชน์ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำประโยชน์จริงๆเราก็เห็นอยู่ชัดเจนเป็นประจักษ์พยานชัดเจนใครจะปฏิเสธประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนในสังคมพยายามปฏิเสธว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันมันอะไรไม่เกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวได้ไงก็ในเมื่อมันเห็นอยู่กับตาเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเห็นได้เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่เห็นคือคนตาบอดเท่านั้นแหละ
อืม อืม ถูกต้อง อืม อืม อืม
เออมีอยู่แค่นั้นเองอืม
อืม โอ้โหนี่ผมฟังแล้วผมประทับใจมากนะอย่างวันนี้มันมีคำหนึ่งผมเห็นมีเขาบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยเอาของไปให้ทหารใช่ไหมถือว่าผมเนี่ย อ่าเข้าข่ายทำผิด
อืม
อ่าเข้าข่ายทำผิดต้องผิดกฎหมายข้อนู้นข้อนี้แหละผมบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้ผมก็จะทำ
อืม
เพราะของที่เราให้มันปกป้องชีวิตทหารได้จริง
ดี
อย่างเป็นเป็นชุดเกราะของปกป้องเนี่ยผมยินดีเลยนะแต่ว่าผมผิดไปดำเนินการของผมผมยินดีนะครับอ่ะก็เหมือนที่อาจารย์บอกนะแต่เราก็มีเจตนาที่จะช่วยจริงๆนะครับอ่ะมาวันนี้อาจารย์คนรออาจารย์เยอะมากเลยอ่ะ
ดี อืม
เขาบอกอาจารย์อยู่ตรงเมื่อกี้อยู่ตรงสระว่ายน้ำอาจารย์ไปว่ายน้ำเหรอ
ใช่ ไม่ได้ไปนะเขาพากูขึ้นไปห้องข้างบน
อ่า
เย็นเหมือนห้องแช่เย็นศพ กูเกือบจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วกูต้องย้ายตัวเองลงมาข้างล่างอะนะ กูเกือบตาย
อ่า
โอ้เย็นเกิน
เออแล้วมีคนพูดถึงน้ำพริกของอาจารย์เยอะมากเลย
ใช่
มีคนพูดถึงน้ำพริกของอาจารย์เยอะมาก อาจารย์ขายขายมานานยังน้ำพริกเนี่ย
ขายนานแล้วอาจารย์ขายตั้งแต่อาจารย์ไลฟ์สดแรกๆนู่น ขายมานานแล้วแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่ได้ขายดีแบบนี้เพราะว่าคนยังไม่รู้จักเราเยอะพอเวลาตอนหลังมาคนรู้จักเยอะเราก็เริ่มมาทำแบรนด์ของตนเองเมื่อก่อนเราไปรับเขามา
จริงเหรอ อ่า อ่า
ไม่มีสติกเกอร์ด้วยซ้ำก็รับมาแบบไหนก็ปุกเปล่าๆก็ส่งแบบนั้นเลยแต่เดี๋ยวแล้วเมื่อก่อนแพ็คเองห่อเองบรรจุเอง
มาแล้วใช่ไหมตะกร้ามาแล้วใช่ไหมตะ
ตะกร้าขึ้นหรือยัง
ตะกร้าขึ้นยัง ตะกร้าขึ้นมาแล้วเออตะกร้ามาต้องของมาด้วยนะหนูหนูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก ตะกร้ามามา
อาจารย์เราให้ตะกร้าแตก
เอาไว้ตะกร้าแตกเลยอ่ะกดพวกมึงรอหาอะไรกันล่ะ
เออ
เออ
เออพวกมึงรออะไรกันอยู
เออ รออะไรอยู่
ตะกร้ามาแล้วสั่งเลยกดเลยวันนี้จับชุดพิเศษมาให้เป็นน้ำพริกผัดหมูสับซึ่งเป็นน้ำพริกที่ขายดีที่สุดตอนนี้อร่อยมากลองแกะกินได้เลยรสชาติดีมันจะอมหวานอมเปรี้ยวแต่มันอร่อยคล้ายๆน้ำพริกอ่องของเรามีอย.ทุกอย่างน้ำพริกผัดหมูสับกระปุกหนึ่งสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมปกติเราขายอยู่เนี่ยกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ปลาสลิดต้มยำสองร้อยห้าสิบกรัมเป็นน้ำพริกแห้งเป็นชิ้นปลาสลิดแบบฟูๆทอดกรอบเลยกินเปล่าได้กินข้าวได้แล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปโคตรอร่อย
อะไรจ้า
โคตรอร่อยเลยตอนนี้ปกติเนี่ยเราขายชุดเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่วันนี้เราขายแค่สามร้อยแปดสิบบาทใช่ปะวะสามร้อยแปดสิบบาทกดในตะกร้าเลย
เออ ผมผมบอกให้นะผมเป็นคนที่กินของอร่อยอาจารย์
เออ
แล้วผม เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาจะตามผมเลยบอกว่าอร่อยคืออร่อย
อืม
ไม่อร่อยผมจะเลี่ยงๆไป อ่าแต่อันเนี้ยเมื่อกี้นะผมเปิดเทสก่อนผมยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวผมรอข้าวมาชิม
ครับ
ได้เลยอ๋อโปรมันสามร้อยห้าสิบบาท
พอ สามร้อยห้าสิบ
มันลดเหลือสามร้อยห้าสิบในตะกร้าใครกดได้แสดงว่ามีคูปองส่วนลดเพิ่มใช่ไหม
อ๋อใช่
อ่ะกดเลยรอหาอะไรกด
อ้าวกดเลยกดเลย
เชื่อไหมคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะพันคนแล้วอยู่ในตะกร้า
โอ้โห
เออจะพันคนแล้วเร็วๆ
จะพันคนแล้ว
กด
ตอนนี้ส่งฟรีด้วยเปล่าหลังบ้าน
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีมีไหมมีส่งฟรีไหม
ไม่ส่งฟรีก็ซื้อไปเถอะมันจะเป็นหาแล้วหนาซื้อๆไปเลยกดอย่างเดียว มันจะรอหาอะไร
แล้วแต่เขาว่าส่งฟรีหรือเปล่า
เออ
นี่วันนี้พวกมันถูกหวยรถป้ายแดงอาจารย์กันนะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงป่ะ
ก็รถทะเบียนอาจารย์ต้องถอยมาเมื่อวันก่อนแปดแปดแปดเจ็ด
ครับ เฮ้ย
อ่า
แล้วมันก็ไปรอกันวันนี้เสือกออกแปดเจ็ดสองตัว
อ่าอ๋อ อ่า
อ่ะ
TikTok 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 แรกออกมาแล้วเมื่อกี้ TikTok แรกออกมาแป๊บนึงแป๊บนึง
I love TikTok.
TikTok I love TikTok I love TikTok อ่า
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
กูพูดไปแล้วลืมไป
เรา TikTok เรา TikTok ครับ
love TikTok love TikTok นะอย่างนี้ผมไม่ฝากงี้เมื่อกี้ผมเปิดฝา ผมดมกลิ่นเนี่ย
เป็นไงฮะ
น้ำลายออกเลย
โอ้โหเป็นไง
จริงอ่ะทุกคนอ่ะดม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 
ดมกลิ่นน้ำลายออก
จริงคือแบบเฮ้ยกลิ่นมันได้
กินมันได้กินมันดี
กลิ่นมันได้กลิ่นมันได้
ข้าวสวยร้อนๆ
ไปดูแล้วไม่เผ็ดมาก
เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาท
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้มา มาแรงมาแรงคนเข้าไปลุมกดอ่ะ
เออ
อาจารย์มาเมื่อกี้ทะลุแสนแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
โอ้โห
ทะลุหนึ่ง
จริง
นี่ไปแล้ว
แสนแล้ว
เออซื้อเลยเร็วๆ
นั่งเฉยๆเป็นแสนอะตอนเนี้ย
เออซื้อเลยเร็วๆ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเฮ้ยผมผมเอาช้อนขอช้อนกลางได้ไหมเกรงใจเดี๋ยว
อ่ะช้อนกลางตักช้อนเล็กก็ได้ครับ
คือของที่ให้มาเนี่ยน้ำพริกถ้าอร่อยนะผมเก็บ
ครับ
ของเจ้าองค์เจ้าอื่นผมเก็บกินหมดผมกินเองแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าของกินเนี่ยขาดแคลนมากที่ไลน์นี้นานๆของกินจะมา อาจารย์ของกินไม่ค่อยมา
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
ครับ
จริงแต่หาของกินอยู่ตอนเนี้ยนะถ้ามีของอร่อยอย่างนี้นะคราวแล้วกุนเชียงนี่หลายพันนะ
ครับ
มีหมูนี่
เออ สองร้อยบาท เดี๋ยว
เพื่ออยากกิน
เดี๋ยวไปทีละชุดทีละชุดมา
เออ
โอ้โหอาจารย์มีของเพียบเลยอ่ะ
ใช่
นี่แบรนด์
คนตื่นทำใช่แบรนด์คนตื่นทำเลย
อาจารย์เองนะ นี่
แบรนด์คนตื่นทำกดเลยในตะกร้า
มา ผม ผมขอเทสก่อน ระหว่างนี้อาจารย์สวดคนดูไปก่อน
กินหมูสับ
สวดคนดูไปก่อน
ให้ข้อคิด
เออให้ข้อคิดให้ข้อคิดให้ข้อคิด
อ่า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 น้องหมิว
คือตอนเนี้ยหน้าที่มึงคือกดซื้อของในตะกร้าแล้วฟังกูพูดอย่างเดียว
<laughs> อ่า
คุณการไม่ต้องพูดแดกแดกอย่างเดียวตอนนี้
ครับ
หน้าที่คือแดกเพราะกูตอนนี้กูแดกไม่ได้มันเลยเวลากินข้าวเย็นไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่คือกินให้อร่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวว่าอร่อยขนาดไหน
จะมีใครบอก
work
หน้าที่พวกมึงจำไว้ตอนเนี้ยมึงเลิกดราม่ากันได้แล้ว
เออ
จะดราม่าหาเหวแล้วก็นักหนาหัดมีสติแล้วเวลาคนจะร้องหาอะไรก็แล้วแต่กูไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไปแต่เวลาเขาทำประโยชน์กรุณาอย่าสารแหนไปห้ามเขาทำประโยชน์
เอ
เพราะเขากำลังทำประโยชน์ให้สังคม
อ อืม
มึงจะให้กูรอเงินจากทางนั้นทางนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะรออดตายกันพอดีในประเทศเพราะนั้นตอนนี้กำลังทำประโยชน์มึงปล่อยเขาทำไปก่อนกูไม่ได้ออกมาปกป้องคนบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูไม่ได้ปกป้องคุณกันจอมพลังถ้าคุณกันจอมพลังทำชั่วทำเลวกูก็ด่าเง่ากระดกเหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงคืออะไรดูว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมถ้าเป็นประโยชน์มึงสนับสนุนส่งเสริมเขาถ้าไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลยจะมาลุมด่าทำหาอะไรรอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริมเห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามทำแล้วทุกอย่างมันจะโอเคตอนนี้กูสอนแล้วกดซื้อของกูในตะกร้าไปค่าตอบแทนด้วยจ้า
อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหเผลอ
ตะกร้าตะกร้า
เผลอแป๊บ
ตะกร้ากดในตะกร้าเร็วๆ
แป๊บนึง
เผลอแป๊บเดียวทะลุสอง
ตะกร้าปิว
แป๊บนึง
แสนไปแล้ว
โอ้
ตะกร้าหลุด
ตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดรอก่อน
อ้าว
ตะกร้าหลุด
ทุกคนรอรอรอกดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุด
โอ้จาน
เป็นที่โชว์เคสเรา
โอ้ย กดไปแป๊บเดียวสี่ร้อยบ้านนะ
สุดยอด
แป๊บเดียวนะ
อืม
รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตะกร้ากดรัวจนตะกร้าหลุดอะ
อาจารย์มาคนเดียวสองแสนแล้วนะ
ตะกร้าหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวรอกลับมาเมื่อกี้สี่ร้อยบ้านไปแล้วอะ
สี่ร้อยบ้านไปแล้วเหรอ
ผมว่า สี่ร้อยบ้านแล้วอาจารย์ผ้มว่าเนี่ยแป๊บเดียวดีไม่ดีนะถ้าผมบอก
โอ
รสชาตินะ
เป็นไงฮะ
ผมว่ามีทะลุสองพันนะผมพูด
โ
นี่
จริง
ห
ถ้าผมบอกนะ
น้ำพริกหอมมาก
อ่ะ
ให้เขารีบแก้
รอตะกร้ารอตะกร้าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้รอตะกร้าสักครู่หนึ่ง
สักครู่เดียวครับตะกร้ารอสักครู่เดียว
มีคนไปบอกอาจารย์ไปห้อยรูปโป๊ปอะไรไม่รู้ข้างหลังอาจารย์วันนั้นน่ะดูในคลิปอะ
อ๋อ
ไปบอกว่ารูปโป๊ปฟันซิด
อีสันดาน
อาจารย์บอกรูปกูเอง
ใส่ชุดขาวไม่ได้รูปกูนี่แหละจะรูปใครล่ะ
<laughs> ตะกร้าตอนนี้ตะกร้าเป็นไง
สักครู่ครับ
สักครู่เทคนิคหลังบ้านนะทุกคน
จ้างเบสยัง
ได้ครับ
เขากำลังแก้อยู่ใช่ไหม
ครับแก้อยู่ครับ
ตอนนี้นะสี่ร้อยบ้านในเวลาเพียงแค่หายใจวูบเดียวนะ เดี๋ยวมีมาผมว่าสองพันอ่ะ
ด่วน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 เลยด่วนเลยใช่จ้ะ
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดันไปถึงนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกดติดตาม
ตะกร้ามีปัญหา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะกำลังแก้อยู่ครับ
ไว้ เป็นไง
ตะกร้าเดี๋ยวนี้มันชอบหลุด
สต็อกสต็อกถึงไหมสต็อกถึงไหมพี่
สต็อกถึง
ถึงถึงเอาเลย
ถึงครับถึงถึงครับ
อ่า
เนาะสต็อกถึงเท่าไหร่เอาวันเนี้ยเราคุยกันเนี่ยเอา
ได้ ได้ยันห้าพันบ้านนู่นน่ะ
เฮ้ย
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 ทำได้ไหมล่ะ
เ
อ่า
เอาแล้ว
เดี๋ยวดู เอฟ ซี กันจอมพลังทุกคน
เออ
มีใครเคยกินน้ำพริกแล้วรอกดน้ำพริกบ้างตอนเนี้ยไหนพี่มาบอกผมนี้ใครรอกดน้ำพริกบ้างพิมพ์มาหน่อย โชว์พลังหน่อยสิใครรอกดน้ำพริกบ้าง มา พิมพ์มาบอกหน่อยสิ
อ่าขายข้าวก่อนค่ะสลับข้าวก่อนได้
ได้
มีปัญหาค่ะตอนนี้
อ๋อข้าวก็ให้อาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหม
ข้าว
ให้อาจารย์อยู่ด้วยป่ะ
ได้ค่ะกินคู่กันได้เลยค่ะ
กินคู่กันเลย
ได้
แล้วแต่
อ่ะแล้วหุงไหมเขาเหรอ
หุงไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ยังไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วจะแดกยังไงล่ะ
เรามันสุก
อาจารย์
อ่ะนี่อันนี้ข้าวใครอ่ะข้าวเขาป่ะ
ไม่ใช่
ข้าวข้าว
ของเขา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ข้าวสีสี
เขาหุงอยู่ครับ
หืมข้าวอะไรนะ ข้าวสีเนี่ยดูดิคนรอเยอะมากนะคนพิมพ์มาเมื่อกี้หลายร้อยแล้วก็ดับลงไปแล้วนะ
ดูมุกข้าว
โอ้โหนี่มีไข่เจียว
โอ้อย่างนี้นะถ้ามาอย่างนี้ไม่มาครบชุดแต่แรกไข่เจียวนะพี่กระจานข้าวครบเลย
นี่
ครบเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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 
ข้างหลังก็ได้อยู่
อาจารย์อยู่ข้างผมเดี๋ยวเขาจะโง่ข้างหลังอาจารย์เอา
ใช่ใช่อ่ะอยู่ข้างหลังอาจารย์
มา
โอ้ข้าวสุกแล้ว
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว
มาอันนี้ข้าวของพี่กันไหนอะข้าว
อ่ะถุงข้าวถุงข้าวค่ะมาเลยถุงใหญ่ถุงใหญ่
ใหญ่เฮ้ยข้าวอะไรเนี่ย
แล้วมึงเอามาเป็นไหว้เจ้าเลยนะมาดู
ข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวเรนโบว์ค่ะข้าวเรนโบว์
ข้าวเรนโบว์
เรนโบว์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวถุงใหญ่มา
ใหญ่ผมถือให้มา
เรนโบว์เรนโบว์
หนักนะกิโลเนี่ย
ตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยังตะกร้าอาจารย์เรียบร้อยยัง
ถึงสิบกิโลสิคะถุงเล็กไม่ได้
ไอ้เบน
ตะกร้าหลักมา
เฮ้ยหนักไอ้เจ๊บ
มันต่างกันยังไงอ่ะเนี่ย
เข้าโชว์เคส
หิ้วทองหิ้วทองคิดว่าหิ้วทองแล้วกัน
ครับครับครับ
น่ารักมากเอาคนละถุงคนละถุงมาโชว์ให้เจ๊เลย
ข้าวเป็นไงตะกร้าเป็นไง
ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ตะกร้าข้าว
ตะกร้าข้าวมาแล้ว
ตะกร้าข้าวก่อนก็ได้
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ตะกร้าข้าวข้าวขึ้นแล้วน้ำน้ำพริกน้ำพริกต้องมูไหมหรืออยู่ได้
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้นะ
เอาออกก็ได้แล้วแต่
ข้าวน้ำพริกอยู่ด้วยกัน
จริงๆมันวางได้หมดแหละ
เอาวางได้ใช่ไหม
ขอให้มันมีของวางอยู่
โอเค มาแล้วก็ถุงข้าวอยู่ไหนถุงข้าวมาเอาไปเช่ไปถุงข้าวอยู่ข้างหลังผมนี่
นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอามาให้เห็นนี่
สิบกิโลโอ้โหหนัก
ผมจะบอกผมจะบอกเจ๊ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยช่องผมเนี่ยนะเขาเวลาเขากดกันนี่เขากดกันเกือบหมื่นบ้านนะ
สาธุค่ะ
แต่แต่ราคา
ต้องได้
กับโปรต้องดีนะ
ค่ะ
ถ้ากดเนี่ยเขาส่งไม่ทันเลยนะอันนั้นนะ
ได้เลยค่ะ
ไหวนะ
ถ้าหมื่นบ้านเอาไปให้คุณตันพันพันกิโลเลยค่ะ
เออ
ให้ฟรีให้ฟรี
เออ
ให้คุณตันฟรีบริจาค
อ่า
เออสบายใจนะ
มาดีเลยครับดีเลยครับ
โอเคหมื่นบ้านหมื่นบ้าน
ราคาต้องได้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมเตือนแล้วนะ
อ่ะต้องบอกก่อน
อ่ะตะกร้ามาย่างข้าว
ข้าวขึ้นแล้วค่ะ
ข้าวขึ้นแล้วมา
แม่จิ้มมี
เอาข้าวมา
มันติดติดติดอันนี้
เอามาอ๋อติดไอ้นี่เหรออาสนะเหรอเอาเอาเอาอาสนะออกไปผมมีอาสนะส่วนตัว
ไหวไหมคะ
ไหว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 เอามา
ไม่ต้องถาม
เพื่อลูกค้าผมได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้คุณกันดูก่อน
จ้า
อ่ะข้าวอยู่ไหนอยู่ที่ไหนไม่ถามใช่ไหมถามปะ
พี่หมุน
เล่าเองเลย
อ่ะข้าวนะคะ เป็นข้าวเรนโบว์ไลท์นะคะ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทำโรงสีมา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
อ๋อลงสีมาเองเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
ทำโรงสีอ่ะนี่ไงคะ
มามา เออ
อ่ะโรงสีเราเคยบริจาคให้กับทหารนะคะหนึ่งหมื่นกิโลหนึ่งหมื่นกิโลเคยบริจาคไปแล้วหนึ่งหมื่นกิโล
อ่าผมเห็นแล้ว อ่า อ่าอ่า
วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาข้าวเรนโบว์มาให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ชมของคุณกันนะคะ เราดูทุกวันดูและอินดูและอินเห็นข้าวมาขายเป็นหมื่นวันนี้ก็ต้องได้หมื่นเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
อ่าวันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษเกรดพรีเมียม
อ่า
ขายส่งออกนะคะ แล้วก็ขายในประเทศไทยมา ยี่สิบสอง ปี
อืม
แล้วก็ทำส่งออกทั่วยุโรปนะคะอเมริกาแอฟริกา
อ่า
เกรดพรีเมียมนะคะ บอกไว้เลยว่าข้าวของเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ
อืม
ฮาลาล อย. และก็ จี เอ็ม พี ฮัสซับ
จ้ะ
อ่ะเป็นข้าวแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ข้าวผสมหรือข้าวท่อน วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ สิบกิโลหอมมะลิแบบนี้ถุงสวยๆแบบนี้เลยนะคะปกติเราขายอยู่
อืม
ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท วันนี้เราลดให้ไปเลยนะคะ
อืม
ข้าวหอมมะลิแท้ๆไม่หมกเม็ดนะคะ เป็นมะลิล้วนๆ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ลดไปอีกหนึ่งร้อยบาท
โอ้
จัดไปเลยค่ะ ตะกร้ากดได้เลยนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ วันอื่นไม่ขายค่ะคุณกันเฉพาะคุณ
ส่งฟรีไหม
ส่งมีไหมส่งฟรีไหม
สิบโล
สิบโลไม่รู้ว่าที่โปรมันขึ้นอะไรบ้าง
ส่งฟรีไหม
ฟรีไปเลยแม่
อ่า มีไหมคะ มีไหมคะ
มีไหมส่งฟรีไหมครับมีข้างหลัง
มีไหม สี่ร้อยสามสิบเก้า เป็นข้าวร้อยนะคะ
จะเล่นอาจารย์ซะแล้วจะเล่นอาจารย์ซะแล้ว เนี่ยอาจารย์นั่นละ
อ่า
เท่าไหร่นะ
สี่สามเก้าค่ะ สี่สามเก้า สี่สามเก้า เป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะ เกรดพรีเมียมคัดพิเศษ เป็นข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของเรามียังไงถึงแน่ใจว่าเป็นหอมมะลิอ่ะมาดูที่ถุงนะคะ ไหนเอ่ยถุงอันนี้เป็นข้าวหอมจัสมินตัวนี้เลย
นี่ฮะถุงอยู่นี่
นี่ค่ะ หอมมะลิแท้ๆนะคะ คุณผู้ชม เอฟ ซี คุณกันฟังไว้นะ ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เอาเลยฮะ
นี่เลยค่ะเพราะว่า
ทุกถุงทุกที่ทุกยี่ห้อ
ทุกทุกถุงโดยเฉพาะข้าวเรนโบว์
อ๋อ ครับ
ของเรามีสัญลักษณ์แบบนี้ แสดงว่าผ่านการตรวจรับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ว่าข้าวเราเป็นของมะลิแท้ๆ
เฮ้ยข้าวโคตรหอมเลยอ่ะ
เกรดส่งออกใช่
หอมไหม
และนี่เลยนะคะมีตาพนมมือนี่เลยค่ะตาพนมมือ
ข้าวหอมมากเลยอ่ะ
วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ ลดไปหนึ่งร้อยบาทเหลือสี่ร้อยสามสิบเก้าลดไปหนึ่งร้อยเลยนะคะกดไปเลยถ้าถึงหมื่นถุงนะคะหมื่นออเดอร์แถมให้คุณกันไปเลยค่ะ
โอ้
อ่ะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันกิโลค่ะเอาไปบริจาค
อ่า หนึ่งตัน
ให้คุณกันเอาไปบริจาคทหารได้เลยเป็นพยานเป็นพยาน
ทุกคน ข้าว ข้าวข้าวโคตรหอมเลยผมกินข้าวเปล่าๆนะหอมมาก
<laughs> หอมไหมคะ
แล้วเม็ด แล้วเม็ดนี่คือเรียวมากเม็ดข้าวแบบเรียวสวยมาก
อ่าฮะ
เรียวยาว
อ๋อโอเค
เรียวยาวสวยมากอันเนี้ยทุกคน
เม็ดเรียวยาวสวยมาก
work เลย
อันนี้ข้าวสารค่ะคุณกันดูได้เลยนี่ค่ะของมัน
สิบ
นี่ค่ะ
โอ้โหแบบเม็ดเขาสวยมากเลยอ่ะ
เม็ดแท้ๆเม็ดสวยนะอ่ะนี่หอมมะลิแท้ๆต้องเม็ดอย่างนี้โค้ดเลย
เม็ดสวยมาก เฮ้ย เอฟ ซี กดได้เท่าไหร่อันนี้กดได้เท่าไหร่มี
กดเลยสี่สามเก้า เอฟ ซี กดได้เท่าไหร่คะ
กดได้เท่าไหร่ กดได้เท่าไหร่
กดได้เท่าไหร่อะหมื่นบาทไหม
ไม่ใช่ตอนนี้กดได้โลละกี่ไอเนี่ยถุงหนึ่งกี่ตัง
เห็นไหมสวยไหมคะ
ถุงหนึ่งกี่ตัง
สี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
สี่ร้อยสามสิบเก้าบาท
นะคะของแท้
สิบกิโลสี่ร้อยสามสิบเก้าเป็นข้าวหอมมะลิส่งฟรี
ค่ะ
เฮ้ยบางคนบอกกดได้สองร้อยสิบเก้าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เออนั่นน่ะสิเห็นในตะกร้าขึ้นสองร้อยเก้าก็
มีโปรมันมีส่วนลดนะคะในตะกร้ารู้สึกจะมีส่วนลดอยู่
มีสามราคา
อ๋อมีสาม
ไรเบอรี่
อ๋อสองร้อยสิบเก้าข้าวไรเบอรี่มีสามชนิดค่ะมี
เดี๋ยวนะ สองร้อยสิบเก้าเป็นข้าวไรเบอรี่น้ำหนักเท่าไหร่
สองถุงสองถุงสองกิโลค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นข้าว
อันนี้สองถุงใช่ไหม
ตะกร้ามีปัญหาค่ะ
ตะกร้า
ข้าวมีปัญหา
ข้าวมีปัญหา
ตะกร้าติด
มีปัญหาอะไร
ตะกร้าบิน
บินอีกแล้ว
น้ำพริกก็ติด
ทำไมตะกร้าบินน่ะบินเพราะอะไรอ่ะ
ตะกร้าบินเพราะอะไร
อุ้ย
เป็นที่เป็นที่ตะกร้าพี่เลยครับ
อ้าวเหรอ
เอาลองเข้าไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวแก้ตะกร้าใหม่
สักครู่เดียวฮะ
ต้องให้ทำตะกร้าแป๊บนึงโอ้กำลังพุ่งเลยเมื่อกี้คนกำลังพุ่งเลย อาถรรพ์เลยตอนเนี้ย
อันนี้โรงงานโรงงานนะคะ โรงงาน
ตอนนี้สดๆจากโรงงานเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้โรงงานค่ะ
โอ้โห
สดๆเลย
ค่ะ
ไม่แล้วโรงงานเขากำลังเขาขายข้าวหรือเขากำลังเต้นกันอยู่เลย
เขาเฮพี่อ่ะ
ทำไมเขากำลังเต้นกันอยู่เลยตอนเนี้ย
เฮคุณกันค่ะ
เอาเหรอ
อ่า
ของแรงอาจารย์เบียร์ของแรงมากเลย
ฮะอ๋อแป๊บเดียวอ่าโอเคอ่ะแม่ TikTok วันนี้ TikTok นี่ sensitive มากนะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตะกร้าเป็นกระโถน
เอาทุกคนเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้แล้วรอกดตอนนี้มีข้าวน้ำพริกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตะกร้าเป็นไง
รอแป๊บนึง
กำลัง
บ้านทำตะกร้าใหม่
หลังบ้านกำลังทำตะกร้าใหม่ มีอะไรอีกเอามีอะไรที่ขึ้นมาได้เลยไหมตอนเนี้ย
ได้ไหมสลับได้
เออสลับก่อนไหม
น้ำพริกได้ไหมฮะน้ำพริกได้ยัง
น้ำพริกยังไม่ได้เหมือนกันทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตะกร้าไม่พร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวรอเอา
ตะกร้าเปรี้ยว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวอื่นก่อน
เออเอาตัวอื่น
มีอะไรอ่ะ
ดูให้แป๊บนึง
กุนเชียงมีไหม
เป็นของกินนะคะ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้กำลังไหลเลยนะ น้ำพริกก็กำลังไหลเลย
น้ำ
น้ำพริกแป๊บเดียวพุ่ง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 ขึ้นไปแล้วแป๊บเดียวดูสิเอาทุกคนเดี๋ยวติดตามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำลังจะเอาน้ำพริก แล้วคนเรียกร้องน้ำพริกพิมพ์มาหลายร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ดูสิตะกร้าเกิดอะไรขึ้น
ดูแล
งั้นเดี๋ยวเราพักก่อน
ได้ได้
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวให้คนอื่น
ได้ครับทำไมน้ำพริกเกิดอะไรขึ้น
เออดื่มน้ำก่อน
เสียดายอ่ะ วิ่งมากเลยอ่ะ
ยอด
อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะอาจารย์เดี๋ยวเจอกันใหม่นะอาจารย์นะ
ได้
อ่า
พักดื่มน้ำก่อนนะฮะ
อ่ะทุกคนรอก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ
สักครู่เดียวฮะโอ้โหตะกร้าเปรี้ยว
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเด้ง